สวัสดีค่ะพี่น้องเพื่อนๆจ้า Bonjour mes amis français Venez manger avec moi มาพี่น้อง กินข้าวอีกคือเก่า มาเด้อมาเด้อมื้อนี้กินหยังหูบ่ ผัดแตงใส่อันผัดไข่ใส่แตงพี่น้องใส่ใบกะเพรามาจากเมืองไทยพุ่นเด้ มาเด้อมาเด้อบ่ได้กินโดนแล้วคิดอยากพี่น้องมาเด้อกินกับข้าวเจ้า เมนูนี้ สุดยอดนึกถึงอดีต แล้วก็ส้มตำแครอทพี่น้องจ้า มาเด้อมาเด้อ อ่างจากน้อยก่อนที่กินเนาะค่ะเนาะแล้วก็ต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ฝรั่งเศสแช่แข็งไว้ จวดๆมาเด้อค่ะเด้อ หน่อใหญ่ๆเลย มาเว้าลายใหญ่ห้างพี่น้องจ้าเข้ากล้องบ่เบิดดอกคือเก่า <laughs> เข้ากล้องบ่เบิด มามามากินก่อนข้าวสวย กินข้าวสวยจ้าพี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อ ลุยลุยลุย ก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคน มาเด้อมาเด้อแซ่บๆกัน เมนูนี้ไม่ได้กินโดนแล้วอยาก ตะกี้เอาไปว่ามาพี่น้อง เมนูนี้นะ ตะกี้ไปกินดีๆสมัยอันไปเรียนหยิบผ้าอยู่โคราชกับหมู่ <laughs> ผัดกินแซ่บเด้อพี่น้อง ผัดกิน กินประจำใส่อันพริกเผ็ดๆเนี่ยนะ มาเด้อมาเด้อส้มตำจ้ะ ทั่วที่ได้กินเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จะว่าสิคายเคียงหมดเลยล่ะพี่น้องเอ้ย เอามาเด้อมาเด้อ เข้ากล้องบ่เบิดก็ตามนี่แหละเนาะค่ะเนาะ ลุย <laughs> มาเด้อ มากินไปบอกไปคือเก่าเดี๋ยวตอนบ่ายอันมีนัดจะไปนัดกับ ธุรกิจอีกเยอะแยะพี่น้องจ้ามีนัดเยอะแยะ เฝ้ากินเฝ้าแล้ว มาเด้อ คำแรกให้นางแหกมันกินเบื่อเบื่อคือส้มตำแล้วพี่น้อง อืม ครับ จิ้มผัดอันนี้ก่อน ผัดอันไข่ใส่แตง ง่ายๆอร่อย มาเด้อ จับ หอมใบกะเพรา ใบกะเพราบ้านเขาไหมใบน้อยๆไหม ยายสิพันไปบ้านวังเดือน มกราคมปีที่แล้ว ผ่านมา ไปบ้านเขาเก็บมาจากจุดห้องน้ำเหรอเก็บมาตากแดดเอามาหอมดีดี ใบน้อยๆนะ ชอบ หอมดีมันคือใบกะเพราใบงี้นะพี่น้อง อันนี้ใบกะเพราปลาไง ใบน้อยมันปลาเนี่ย จับ อะไรงี้ ขาวจนพัน หน่อยนี่ หวาน หน่อใหญ่ หวานดี แซ่บเนาะ นี่แหละเก็บไว้กินก็ได้กิน ทำนี่ก็แซ่บแล้ว อยู่ง่ายกินง่าย ชีวิตในฝรั่งเศสพี่น้อง ครับ กินยังก็แซ่บหรอกพี่น้องยายศิริพร กินอะไรก็แซ่บ กินยังก็กินมาเบิดแล้ว <laughs> อยากกินเมนูบ้านๆ ครับ ยังยำกรอบๆอยู่ ไม่ต้ม จับ หวานดีเด้อ จับ ไก่เจียว คุยส้มตำพี่น้องจ้า เอาละพี่น้องจ้ะ ส่ำนี้พอเนาะค่ะเนาะ ยาวหลายก็คร้านเบิ่ง โอเค ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ไป แซ่บๆ นำกัน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้พี่น้องเด้อ พวกเจ้าอย่าขี้ถี่หลาย กดไลค์ซื่อก็ได้ไป ฮู้เยอะผู้ใดกดไลค์บ่กดไลค์ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ พ้อกันคลิปหน้า ไปแซ่บๆ ความสุขความเจริญ เฮงๆ รวยๆ ไป สู้ๆ ค่ะ เลิฟๆ ไปแล้ว บ๊ายบาย